Drip Marketing ต่างจาก CRM อย่างไร Drip Marketing เนี่ยอาจจะฟังวิธีการแล้วจะคล้ายๆกับ CRM หรือการทำ Customer Relationship Management นะคะ แต่ที่จริงแล้วค่ะ มีความแตกต่างกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ Drip Marketing นะคะคือประเภทของแคมเปญการตลาด หรือเป็นแคมเปญการตลาดรูปแบบหนึ่งที่เน้นการส่งสารไปยังลูกค้าค่ะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องในระยะยาว เป้าหมายของแคมเปญ Drip Marketing ค่ะ คือให้ลูกค้าอยู่กับเรานานๆ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับลูกค้าให้เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็น lead หรือลูกค้านะในปัจจุบันค่ะ ส่วน Customer Relationship Management หรือ CRM นะคะ คือกลยุทธ์ค่ะ เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดในการบริหารจัดการ ดูแลความสัมพันธ์ การตอบสนองระหว่างแบรนด์กับลูกค้า และกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ซึ่งการทำ CRM ต้องใช้ความร่วมมือกันของหลาย ๆ ฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการตลาด ฝ่ายขาย ฝ่าย IT ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ เพื่อวางแผนในระยะยาว วางกลยุทธ์ และวางเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้งานให้เหมาะสมค่ะ จากที่กล่าวมานะคะ จะเห็นได้ว่า Drip Marketing เนี่ยถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ CRM สรุปก็คือ CRM เป็นแผนนะคะ เป็นกลยุทธ์ เป็นขั้นตอนการทำงาน ที่จะช่วยให้ธุรกิจสามารถดูแลบริหารและจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ ส่วน Drip Marketing เนี่ยมุ่งเป้าไปที่การใช้งาน Marketing Automation ในการส่งสารที่ลูกค้าสนใจ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวค่ะ